สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทั้งจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมโจอีสลาพงษ์มือนี้สิได้หยิบเอาก่อนล่ำของครูบาอาจารย์ อ่าทั้ง คณะฝ่าสีข้ามของคุณพ่อบุญมีน้อยเสียงทองเด้อครับผม ก่อนล่ำคือบังไฟครับผมเป็นทำนองกาฬสินธุ์ดังเดิมครับมาล่ำสู่พี่น้องฟังผิดพลาดประการใดกับให้อภัยลูกหลานเด้อครับผมกำลังหัดน้ำพอกอน้ำคู่ครับผม อันนี้ละศรัทธา ก่อนสิพาพ้นยายกายพาพงไปข้ามทง พวกเขาอยู่เมืองหง ทางเมืองทองแก้วไก่สิไป พุ่นก่อนเฮา พวกเสนากะพากันกาวย่องให้ซองเบิงบังไฟแสน หาสายแนนผาแดงสิแข่งเขา บ่มีใด แล้วไทยคุณเอาบังไฟขึ้นมาเทียมแล้วขาดห่างเบิ่งทั้งหัวทั้งหางหูกะนวลลูกสงามโก กู สุทาง เหลียวเบิ่งหางไม่กระป้องเหลียงคอพอกำเกิงทางหัว ตัวเราคิงกะงามดีกะมอมสูงบาดยามพุง ขึ้นสูงสูงเด้อลาอย่าลงมาคายหน้าพี่ให้ได้ไอ้คนดี เมื่อเป็นเมียอยู่สอนสิมีย้อนเจ้าผู้เดียว ลาแทกจากหัวมาสู่ท้ายสิบหกคือพอดี บ่มีไผงามคือละวางห่างที่วางบัง เพิ่นว่าคือที่หนึ่งได้เป็นต่อบ่มีรอง คือที่สองแม่นผู้ใดก็ยอมแพ้ คือที่สามขึ้นแล้วลงมาแย่ฝูงคนดูอยู่ใต้ ลางคือสิบสี่ฝูงหมู่สาวน้อแม่ห่างได้แย่งหน้าพอนำ คือที่หาพากันอกซอกซ้ำพอแตกเครื่องเป็นผุยผงคนเขาเอาลงต้มกับพองเสียเงินย้อน คือที่หกตกลงดินละโงขึ้นกายหัวคนให้แตกตื่นคือที่เจ็ดไปลอยลอยอ่อนหน้าเขาเลยท่า ต่อ ทานั้น คือที่แปดฟังเสียงดังอยู่จันจันจีนายร้องอยู่ถึงหัว เห็นแต่ควันขัวนัวไปเบิ่งดาว อยู่ถึงป่า ง คืบที่เก่าผู้สาวลืมปืนผ้าโงเงแลนนำเบิงคืบที่สิบห่างบ่ทันมงคางได้หัวทิ่มอวย ลง คืบสิบเอ็ดเพิ่นว่าเบ็ดคงโหนมขามทงจนป่าควันคืบสิบสองผู้สาวสวนเมื่อยามอยากความนอน อยู่ในมุง คืบสิบสามจนพี่เน้นลืมผ้าอังสาขอบเป่า แลนคืบสิบสี่วงแม่มันออกลูกน้อยพอเสียงก็ อ่อนแตกกระจาย เฮ้ย คืบสิบห้าพอแต่ยายจากข้างกระจาจวนบ่เห็นควัน จวนตะวันลงแรงจังอวยโง่ขึ้น โคน คืบสิบหกเจ้าของตีอกโอ ฟังเสียงดังอยู่กับที่ ละมาตกโศกทางบ่ดี ยานบ่มีนอบอนได้ โอ้ยนาง น้อง ไอ สมองขาวพร พร โอ้ยโอ้ยวาสนา บ่คงสิได้
สวดสวดแป๊บบาทนะครับ